อาจารย์เกครับ ประเสริฐประดิษฐ์ ผู้ประสานงานเครือข่าย ประชาคมงดเหล้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดชายแดนครับ ขุนเขาชนเผ่าชายแดน นั่นคืออัตลักษณ์ของเรา เราเป็นจังหวัดที่อยู่ชายขอบ นะครับเต็มไปด้วยชาติพันธุ์ เป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ เรามี9ชาติพันธุ์ 13 กลุ่ม การขับเคลื่อนโครงการ ลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราขับเคลื่อนมาประมาณ10 กว่าปีครับ 14-15 ปี มาถึงวันนี้เนี่ย จากที่ เราอยู่อันดับต้นๆนะครับ เมื่อสัก10 กว่าปีที่ผ่านมา เราอยู่ในกลุ่ม10อันดับที่9อันดับที่10ที่มีการดื่มจัด ดื่มมาก ดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่มีคุณภาพ หลังจากที่เราดำเนินเราขับเคลื่อนงานมา ระยะหนึ่งนะครับโดยเอางานบุญประเพณีปลอดเหล้าขึ้นมาก่อน เริ่มจาก ปล่อยสังลองปลอดเหล้า วันนี้ครับ ปรากฏว่าสถิติ การดื่มหนักดื่มมากของเราเนี่ย ลดลงเรื่อยๆตกลงไปอยู่อันดับที่43ครับในปี 2566 อันนี้คือความภาคภูมิใจของเรา
สวัสดีครับ ผมนายสังคมคัดเชียงแสน นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ประธานพชอ.อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน สำหรับแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนงานพชอ.ของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ซึ่งจากการประชุมคณะกรรมการพชอ.อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับ5ประเด็นของ คุณภาพชีวิตของประชาชนชาวอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ประเด็นแรกก็คืออัตราการเพิ่มของผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นและมีแนวโน้มอาจถูกทอดทิ้ง แนวคิดที่2ก็ คือเกิดจาก การเกิดโรคอุบัติใหม่ โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เช่นโควิด -19 นะครับ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ โรคไข้เลือดออก ส่วนประเด็นที่3นะเกี่ยวกับเรื่องการตั้งครรภ์หรือภาวะคลอดก่อนกำหนดโดยเฉพาะนะกลุ่มวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ประเด็นที่4นะอุบัติเหตุ การเกิดอุบัติเหตุของในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนมีมากขึ้นนะครับ แล้วก็การพบการฆ่าตัวตายนะครับในพื้นที่ของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ มีเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องกับประเพณีและความเชื่อด้วยนะครับ ซึ่งนโยบายของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีอยู่ 5 นโยบาย นโยบายที่ 1 สังคม สูงวัยอย่างมีคุณภาพ 2. สิ่งแวดล้อมสะอาดปลอดภัยปลอดโรคไข้เลือดออก 3. ลดปัญหาการฆ่าตัวตาย 4. การลดอุบัติเหตุ 5. การลดภาวะคลอดก่อนกำหนด พื้นที่การดำเนินการพชอ.ของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เราได้ดำเนินการทั้ง 6 ตำบลกับ 1 เทศบาลนะร่วมภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคประชาชนและภาคประชาสังคม ในการขับเคลื่อน ไปด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดเหตุในพื้นที่โดยเฉพาะนะการเกิดไข้เลือดออกในพื้นที่ของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเราต้องมีความประสานนะร่วมมือนะครับทั้ง เทศบาลนะองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะเป็นภาคีเครือข่ายในการกำจัดและนะควบคุมโรคไข้เลือดออกนะครับโดยเฉพาะต้องประสานเป็นกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันในการแก้ไขปัญหาเราไม่ทิ้ง ซึ่งกันและกันนะครับเราจะต้องร่วมมือในการแก้ไขปัญหาทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ความท้าทายของจังหวัดแม่ฮ่องสอน มันท้าทายมากครับ ในการแก้ปัญหาเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่เนี่ย เนื่องจากว่าวิถีวัฒนธรรมของชาติพันธุ์เนี่ย <coughs> เขาอยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาติ นะครับการสูบบุหรี่ก็เป็นวิถีวัฒนธรรม การดื่มเหล้าการใช้เหล้าในพิธีกรรมความเชื่อก็เป็นวัฒนธรรม นะครับอย่างยกตัวอย่างพี่น้องกะแยหรือกะเหรี่ยงแดงพี่น้องกะยันกะเหรี่ยงคอยาว พี่น้องกะยอกะเหรี่ยงหูใหญ่ นะพี่น้องปักกะยอนะครับหรือพี่น้องกะเหรี่ยงสกอของเรา หรือพี่น้องกะเหรี่ยงโป พี่น้องลาหูนะครับพี่น้องดีซูเนี่ย ซึ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยหรือแอลกอฮอล์เนี่ยเหล้าเนี่ย มันเป็นวิถีความเชื่อ นะครับเขาใช้ทำอะไรครับ อันต้นๆเลยครับ เลี้ยงผี นะครับผีที่เขาเคารพนับถือเนี่ยผีโดยธรรมชาติทั้งนั้นเลยครับ สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องเข้าไปขับเคลื่อนไปทำความเข้าใจเราไม่ได้ห้ามครับ เราไม่ได้หยุดเราไม่ได้ไป ลบล้าง พิธีกรรมความเชื่อของเขา นะครับในเรื่องวิถีวัฒนธรรมก็ยากอยู่ส่วนหนึ่ง ในเรื่องการต่อสู้กับกระแสสังคมในเรื่องของการโฆษณาก็ยากอีกทางหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายมากครับ
สิ่งท้าทายในการขับเคลื่อนงานพชอ.ของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ซึ่งจาก การระดมความคิดนะของคณะกรรมการก็พบว่าปัญหาสุขภาวะของประชาชนในพื้นที่ของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะมีขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือความแตกต่างความหลากหลายของชาติพันธุ์และมีองค์ความรู้และภูมิปัญญาภาษาความเชื่อและประเพณีที่แตกต่างกัน องค์ความรู้ที่2ก็คือความแตกต่างในบริบททางด้านภูมิศาสตร์ของพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนที่เป็นทั้งสังคมเมือง กึ่งเมือง และผสมผสานกันระหว่างสังคมชนบท องค์ประกอบที่3ก็คือทำอย่างไรที่จะช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการดูแลด้านสุขภาพอย่างทั่วถึงทุกกลุ่มวัยได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียม ภายใต้ข้อจำกัดของกิจกรรมและงบประมาณ